สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Magia นะ ตอนนี้เริ่มก่อนครับ มือแรกนี่ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าไม่ค่อยดีตรงที่ไม่มีชีนิวนะ เพราะว่าคู่เนี่ยครับ คู่นี้เราก็ทำเป็นไอ้นี่ได้เลยใช่ไหมล่ะทำเป็น Magia ได้เลยนะ แล้วก็มีไหด้วย ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ก็ใช้ไหนะ ก็เช็คอุลาลาครับ เผื่อติดนู่นติดนี่นะ เปิดแค่3ใบพอครับ เพราะว่าเราไม่ได้หวังผลอะไรกับมันอยู่แล้ว3ใบ อุลาละทิ้ง search ลงครับ แล้วก็มีแมงนะ แมงมีอยู่แล้วครับ อุลาละก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ก็เอาเป็นตัวทิ้ง search ลงดีกว่า เพราะว่าเผื่อพลาดพังครับ ตาหน้าเราได้มีของเล่นนะ เพราะเซตเนี่ยครับ ถ้าเราเล่นปุ๊บแล้วมันพลาดเนี่ย ตาหน้าไม่มีของเล่นนะ เพราะงั้นเอาทิ้ง search ลงมาดีกว่า ขึ้นมือ อาทีนี้เราก็ไปต่อเลยครับ เป็นท่า Magia นะ Illusion of Chaos ครับ search แล้วก็ยัดตัวเอง ไปต่อครับ เมเชียนโซ โม่ตัวเมื่อตะกี้ครับ สเปรย์ลงไป แล้วก็ลงไปแมงนี่ครับ กดเทคเลยใจ3,000 โม่ไป ultimate ครับ แล้วก็ลิงก์ต่อคู่นี้ ออกเป็นงู งูก็เดี๋ยวจะก๊อปไอ้นี่ได้ฮะจ่าย2,000ก๊อป ultimate fusion นี้ก็เหลืออะไร เหลือ3,000ฟิวชั่นครับ เป็น Magia ทีนี้เราก็จะมีแม็กซี่ใช่ไหมแล้วก็ Magia ในเกรด3 4ครับ แล้วก็มียูนิแมทก็เดี๋ยวเซตหลอกไปแล้วกัน ส่วนไอ้ตัวนี้เอาไว้เล่นตาหน้าครับ ตัวนี้จุดอ่อนก็จะมีแค่ว่าถ้าเกิดโดนตีแรงเกินไปครับ เพราะงูมันแค่500ใช่ไหมถ้างูโดนตีอาจจะแพ้ได้เหมือนกัน แต่เรามี3ในเกรดครับ เขาไม่น่าจะปั้นมอนตัวใหญ่ขนาดนั้นมาได้หรอมั้ง พันเลย ไม่หนึ่งครับ เป็น search นักรบนะ search นักรบก็ยังไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเราไปรอใน gauge ที่หลังก็ได้ เพราะเราใน gauge ได้3 4ใช่ไหมมีแม็กซี่ด้วย เอาไปโฟตอนนะครับ โฟตอนเนี่ยจะเริ่มลำบากนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาแบบเล่นนู่นนี่นั่นได้มาเงี้ย เพราะไงมอนเขาใหญ่ครับ อย่าว่าแต่งูครับ ไอ้ Magia เนี่ยก็โดนตีทิ้งได้ง่ายๆเลยนะ เอา normal ครับ normal เป็นจัมเปอร์ครับ ก็คิดว่ามือไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าจัมเปอร์นี่มันควรจะเป็นตัวที่ต้องทิ้งหรือเปล่า แต่ด้วยความที่เขา search เป็น Vanisher มาครับ Vanisher มันถ้าเกิดมีโฟตอนใช่ไหม ถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่มาสามารถสเปรย์ได้ นี่เทคนี้แหละ จะต้องสเปรย์ครับ ในขณะที่ control มอนพวกโฟตอนหรือกาแล็กซี่อยู่ เพราะงั้นตรงนี้เรามีแม็กซี่ครับ เพราะเขาจะสเปรย์ใช่ แล้วด้วยความที่เป็นพวกกาแล็กซี่เนี่ย ยังไงเขาสเปรย์ประมาณหนึ่งอยู่แล้ว เพื่อจะ OTK ไม่มีอะไรขาดครับ ก็สเปรย์เป็น Vanisher ครับ แล้วก็จั่วไปหมอนี่นะ ไอ้นี่นี่มันไม่รู้ยังไงของมันนะ เพิ่งยัดไปเมื่อตะกี้นะ มันก็กลับขึ้นมาอีกแล้ว แทนที่จะจั่วใบอื่นนะ ตรงนี้เสร็จปุ๊บเป็น Vanisher ครับ Vanisher นี่เป็นตัว search นะ ถ้าการ์ดใบนี้สเปรย์ครับ สามารถ search Galaxy Eye Photon Dragon จากนี้ขึ้นมือได้ ก็ถ้าเกิดเขามีไอ้ Galaxy Eye Photon อยู่บนมือ มันจะยุ่งยากใช่ไหม แล้วเขาก็จะสามารถ Exceed แล้วก็เล่นนู่นเล่นนี่ต่อได้ครับ เพราะงั้นเรา negate ทิ้งตรงนี้ไปเลยครับ negate และทำลายครับ เขาก็จะไม่มีคนที่พอ Exceed ละ พอเขาเสีย normal summon มาแล้วด้วย negate ครับ resolve เลย negate ทำลายทิ้งไป แล้วก็มีต่อครับเป็นโฟตอนออบิทัลครับมือนี้ค่อนข้างดีนะตรงนี้ครับจะเริ่มเสี่ยงละเพราะว่าไอออบิทัลเนี่ยมันชี้ให้โฟตอนใช่แล้วก็แปะข้างหลังครับเป็นเวทสวมใส่นะตรงนี้ แล้วมันจะสามารถแบบ tribute ตัวเองแล้วก็ search ของได้ อันนี้ครับกดเทคแล้ว บอกว่าสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่เป็นเวทสวมใส่อยู่ครับ ลงหลุมแล้วก็ search โฟตอนหรือ Galaxy Monster จาก deck ขึ้นมือได้ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเขา search ได้ไงจะยุ่งยากครับแล้วก็มาเป็นเวทใช่ไหมถ้าเรา negate ปุ๊บเราก็จะเสีย negate เวทไปละปัญหาคือไอ้พวกโฟตอนเนี่ยถ้าเขามีมอนตัวหนึ่งบนสนามแล้วมีเวทอ่ะไอเวทที่ส้มๆอ่ะจำชื่อไม่ได้นะเขาก็จะ run ต่อได้ครับเพราะงั้นตรงนี้ต้องเสี่ยงนะเพราะว่าให้เขา search มาก็ลำบากอยู่ดีครับเพราะงั้น negate มานี่แหละ ถ้ามีก็ปล่อยโดนไป resolve เลย อ่ะเรียบร้อยครับตรงนี้เขาผ่านเลยนะแปลว่าไม่มีของครับก็ถือว่าโชคดีนะเพราะเกิดปล่อยให้เขา search มาเงี้ยอาจจะยุ่งยากได้เพราะเรา negate มอนไปแล้วใช่ปะล่ะ เข้า turn จั่วครับ จั่วเป็นบิงโกนะบิงโกก็ไม่ช่วยครับเพราะว่าเราเรียกเป็นมาเกียมาแล้วตรงนี้แม็กซี่ครับด้วยความที่เรามีมาเกียอยู่ครับเขาโยนพวก hand trap อะไรมาเงี้ยไม่มีความหมายนะเพราะว่าเรา negate ได้อยู่แล้วใช่ปะล่ะ negate ทิ้งไปเลยเพราะตอนนี้เราจะจบเกมครับเราจะใช้เป็นไอ้ทิ้ง search ลงใช่ไหมแล้วก็เอาพวกฮอรัสมาช่วยตีให้มันจบไป ถ้าเกิดเขาจั่วอาจจะเจอของได้นะถือว่าอาจจะไม่ช่วยอะไรก็เถอะ resolve เลย negate ไป แล้วก็ main หนึ่งครับ ตั้งตีนะเอฟเฟกของทิ้ง search ลงครับ ทิ้งคู่บิงโกไปเลยครับเพราะบิงโกไม่ได้ใช้ละ search ไปลงขึ้นมาจั่วหนึ่ง โหจั่วแม็กซี่นะแม็กซี่ก็ไม่ใช้อะตอนไงตายจบเกมละ ปักลงเลยแล้วก็ชุบครับชุบตัว search ลงมาทีนี้ damage แล้วก็ลนๆแล้วนะ เอฟเฟกต่อเลยทิ้งครับเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็อาจจะตัดสินใจได้ดีจริงๆมาเกียร์มันก็เก่งครับเพราะมันช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นใช่ไหมเพราะมัน negate ได้3ทีครับ4นาทีเงี้ยเราเลือกได้ว่าจะ negate นู่นนี่นั่นก่อนอะไรเงี้ยเพื่อเรียงลำดับอะไรเงี้ยเพื่อให้เราง่ายขึ้นเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ของ deck โฟตอนเมื่อกี้นะครับจริงๆโฟตอนมันตอนนี้มันก็ เป็น deck ที่แบบพอเล่นได้เพราะว่า dead card มันขึ้นมันเยอะเกินไปครับไอ้พวกเนี้ยใส่3ตัวใช่ถ้ามันขึ้นมือมา2ใบเนี่ยคือแทบเจ๊งอะนะและไอ้นี่ขึ้นมือนี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะเหมือนของที่มันโจมาแล้วมันเป็น dead card มันเยอะเกินไปมันเลยอะเล่นยากนะ แต่ว่าได้เล่นก็คงจะเท่ดีมันเป็น OTK นะก็ดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่นะอุลาครับ ไกซี่วิสาดวานิเชอร์ออบิทัลแล้วก็ซัมมอนเนอร์ จัมเปอร์ครับไอเดลต้าวิงนี้เป็นของใหม่นะตัวนี้เก่ง แล้วก็เป็นโซเยอร์ครับ ไกซี่ไอโฟตอนแล้วก็เป็นอาฟเตอร์โกไอนี่ OTK ป่ะที่จะเบิ้ลพลังเลยสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เป็นเอ็มเพลเลอร์ครับไอนี่เหมือนจะโดดได้มั้ง สุสานคนโง่ครับแล้วก็เสือนักรบ เอ็กเพดิชันครับอันนี้ใบนี้ที่บอกครับชานครับถ้าเกิดเมื่อกี้เขาถือใบนี้อยู่เงี้ยแล้วเรา negate เวไปใช่เขาลงปุ๊บเขาจะตั้งบอร์ดได้แบบน่าจะใหญ่ประมาณนึงนะแต่ว่าจำท่าไม่ค่อยได้ละ แล้วก็มีเป็น Last Hope ด้วยอันนี้มันสั่ง Exceed ใช่ไหมหาอะไรครึ่งหนึ่งแล้วก็ชี้มา2ตัวชุบแล้วก็ Exceed Galaxy Heartless ครับ แล้วก็เป็นชี้นิ้ว2ชี้ดาบ1 Hyper Galaxy ใบนี้ไม่ค่อยเห็นแฮะ tribute มอน1ตัวที่พลัง 2,000 หรือมากกว่า นอกจาก Galaxy Eye แล้วก็ชี้มอนสองข้าม1ตัวที่พลัง 2,000 หรือมากกว่า tribute ทิ้งโอ้โหเอาเรื่องนะไอ้นี่เป็น speed 2เลยสมมติเขาใช้เวทล่อมาใบหนึ่งเนี่ยแล้วเขาใช้เนี่ยก็จะ tribute Magia ทิ้งได้เลยใช่ไหม น่าจะประมาณนี้แต่เขาต้องมีมอนละมั้ง ก็เอ็กตาก็เป็นพวกโฟตอนครับเพราะว่าแก๊งมันตัวมันเยอะนะของมันก็จะเต็มๆประมาณนึงแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck โฟตอนนะก็หาดูยากครับเพราะมันเล่นลำบากนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับตานี้ก็เริ่มก่อนนะครับมือแรกนี่ค่อนข้างใช้ได้นะเรามีคู่นี้ครับเราก็ทำ Magia ได้เลยใช่ป่ะแล้วเราก็มีลงด้วยลงก็ทำให้ตั้งบอร์ดเป็นตัวนู้นตัวนี้ได้นิดๆหน่อยครับแล้วก็มีเป็นชี้นิ้วครับเอาไว้ช่วยนะตรงนี้จะตีแค่อย่างเดียวครับถ้าตัว Imperm เนี่ยอาจจะสู้ยากนะเพราะว่าชี้นิ้วมันช่วยไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้ เริ่มเลยครับเมนหนึ่ง ใช้ลงก่อนนะก็ใช้ปุ๊บเผื่อโดนแบบเป็นแม็กโซแม็กซี่ยังค่อยว่ากันเอฟเฟกลงเลยทิ้งมือครับ มีไอ Ultimate Fusion ซ้ำ2ใบนะก็ทิ้งมาลงไปนั่นแหละ โม่เป็นตัวทิ้ง search ลงครับ ตัวนี้พลังใหญ่สุดนะก็โม่นำไปก่อนแล้วก็ชุบเลย ตรงนี้โดนเป็น Imperm ครับแปลกประหลาดมากๆนะไม่รู้เหมือนกันว่ากดผิดน่าจะกดผิดนะเพราะว่าโยนใส่ตรงเนี้ยไม่มีความหมายอะไรเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้มีเทคอะไรแบบนั้นนะที่เราจะใช้เนาะ ตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีมากครับเพราะถ้าเกิดเขาแบบไปโยนตรงเนี่ยไอแมงเนี่ยถ้าลงแมงตัวแรกปุ๊บแล้วโดน Imperm ครับทีนี้นิ่งกับนิ่งจะจัดเลยนะแล้วเราจะเสีย life point 3,000 ฟรีๆด้วย ตัวนี้โดน Imperm ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะเหตุอะไรแต่ว่าไม่มีปัญหาไม่ใช่เรื่องของเรา เสร็จปุ๊บไปต่อเลยครับถ้าโดนใบที่2เนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะตัวที่เสร็จปุ๊บเอฟเฟกต์แมงครับหัก life 3,000แล้วก็โม่1ใบ โม่เป็นกระแป๋งขาวครับ เอฟเฟกต์เลย search เป็น Illusion of Chaos แล้วก็ไปต่อครับ กดเอฟเฟกต์อีกทีเลย โม่เป็น Ultimate ครับทีนี้เราก็จะฟิวชั่นได้ใช่ป่ะแต่ว่าเพื่อความคุ้มครับเราเล่นเป็น Illusion ครับเอาเป็น Magician Soul ขึ้นมือมาก่อน แล้วก็ยัด เอฟเฟกต์เลยสเปรย์ตัวเองครับแล้วก็ไอ้นี่1ใบนะโม่สเปรย์ครับเสร็จปุ๊บเราใช้เป็น Ultimate Fusion ครับสั่งฟิวชั่นเลย เอาเป็น Magia นะ อันนี้ยังไม่ได้ตีเลยครับตั้งกันก่อนนะเพราะว่า 4,000 stack ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่ แล้วก็ลิงก์ต่อเลย ออกเป็น Little Knight แล้วก็ใช้ครับทีนี้ก็น่าจะปลอดภัยประมาณนึงครับถ้าเกิดเขาตกติกใช่ Little Knight ก็ remove แล้วก็ remove มอนได้ทีหนึ่งแล้วก็มี Magia ครับ3 negate แล้วก็มีไปไอ้นี่ทิ้ง search ลงครับถ้าเขาตีมาปุ๊บก็ใช้ลงสั่งส่งได้นะมีชี้นิ้วด้วยตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลยครับ เข้า turn ฝ่ายครับไม่หนึ่ง เราก็เป็น Yubel นะก็เป็น meta ยอดฮิตตอนนี้แหละตรงนี้ลงเป็น Beckoning ครับ Beckoning เนี่ยมันต้องอยู่บนสนามใช่ไหมถึงจะได้เทคค่ะเพราะงั้นตอนที่เขากดเทคครับจะ search อะเราใช้ Little Knight ครับรีมูฟทิ้งไปนะเขาก็จะเสียน้ำมันไปแล้วแล้วเขาก็จะลงเพิ่มไม่ได้แล้วด้วย รีมูฟทิ้งไปเลย รีโซครับ แล้วก็ส่วนไอเนี่ย Spirit Gate เนี่ย ตั้งมันนะไม่สำคัญครับเพราะเรา negate เดี๋ยวไว้รอ negate ไอ Nightmare Pain ก็น่าจะเก่งกว่าหรือ negate field อะไรอย่างนี้แล้วก็เหลือ negate มอนครับ negate มอนก็ตอนนี้เขาเหลือใครอ่ะเขาเสียน้ำมันไปแล้วครับไม่น่าจะมีใครแล้วมั้ง ตัวนี้เปิดเป็น Opening ครับ Opening Gate ก็จะ search นะ ช่างเขาครับไม่สำคัญนะเพราะว่าเขา normal ไม่ได้แล้วแล้วก็เอฟเฟกที่ว่าทิ้งมือแล้วจะชุบครับมันต้องมี1ตัวในหลุมก่อนครับไม่งั้นชุบไม่ได้นะ เป็นบีคอนนี่ครับอ๋อยัดเลยเป็น Yubel ครับ ที่ Yubel ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ตรงนี้เขาปรับเป็น Nightmare Pain ครับตรงนี้ปัญหามามากๆนะแล้วด้วยความที่ตรงนั้นเพลินครับแล้วลืมดู life ตัวเองด้วยลืมไปว่า life เหลือแค่ 2,000 นะถ้าเขาปักเพปุ๊บเนี่ยแล้วตีมาเนี่ยแพ้เลยนะแต่ว่า ตอนเล่นครับโลภไปหน่อยนะกะว่าเดี๋ยวเขาคงระเบิดแล้วก็เดี๋ยวค่อย negate ตอนนั้นก็ได้อะไรอย่างนี้ลืมนึกไปนะว่าถ้าตีมาเนี่ยแพ้เลยแต่ว่า มันลั่นไปแล้วนะก็ช่างมัน ตรงนี้เขาเข้าไป battle เลยครับแล้วก็เหมือนเดิมครับไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรเขาถึงเลือกตีไอ้ตัวนี้นะเพราะว่า life 2,000ครับเขาตีใส่ Magia เนี่ยเอฟเฟกของเพนใช่ก็จะยิง damage ใส่เราแล้วเราก็แพ้แต่ว่าไม่รู้เขาตีทำไมถึงตีใส่ตัวนี้นะพอตีเสร็จปุ๊บสบายจัดเลยครับเอฟเฟกลงนะ ส่งให้ลงหลุมเลยทีนี้เขาก็จะไม่ได้เลยครับ ผ่านเลยนะ กระไดนี้กลับมาครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงทำแบบนั้นนะ จัวครับ ทีนี้ ไอ้พวก Yubel เนี่ยครับถ้าเกิดบอร์ดเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขายังไม่ยอมแพ้ครับแปลว่าต้องมีของบางอย่างนะเพราะงั้นเราเล่นเป็นลงครับทิ้งมือเลยอีวิลแมทจั่วมาไม่ช่วยอะไรแล้วครับทิ้งไปเลย โมเป็นลิงครับแล้วก็ชุบขึ้นมา พร้อมตีนะครับทำเป็น ไอ้นี่ไปก่อน โฟตอนหลอดครับพอตีปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นทรงเนี่ยครับเขาน่าจะต้องมีไอ Yubel บนมือใช่และอย่างที่บอกครับถ้า Yubel สเปรย์มาเงี้ยถ้ามันสเปรย์สำเร็จครับแล้วเราตีมันจะบังคับเราตีเข้าไปใช่ทีเนี้ยแพ้ชัวร์ 100% ครับเพราะงั้น เราทำพวกเนี้ยเผื่อไว้ก่อนไอ้นี่ negate 3 4ครับแล้วก็โฟตอนหลอด negate มอนได้2ทีต่อให้มีใครโดดมาเงี้ยก็ไม่น่ามีปัญหาละ battle เลย อันนี้มีจริงด้วยนะตีเสร็จปุ๊บ Yubel เขาจะโดดถ้าเกิดเราไม่มีใครที่ negate ได้ครับตรงเนี้ยแพ้ได้เลยนะ โฟตอนหลอดครับ negate เลย แล้วก็ตรงนี้ครับถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้เป็น Magia negate เนี้ย มันน่าจะได้เทคที่ทำลายนะถ้าการไม่ถูกทำลายเงี้ยจะสเปรย์ Yubel ได้ครับเพราะงั้นยุ่งยากครับเราเลยต้องทำเป็นโฟตลอดมา negate นะเพราะว่ามัน negate แล้วไม่ทำลายครับ ก็ให้มันอยู่บนมือไปอย่างนั้นแหละแล้วพวกนี้ครับเซตนี่มันเกิน 8,000 แน่ๆครับแค่คู่นี้ก็ 7,500 แล้วอะยังไงก็จบเกมได้ ตีซบเลย negate นะไม่ให้ลงมาตี แล้วก็ตีหมดครับก็น่าจะจบละ ก็ประมาณนี้ครับผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาถึงแบบเล่นผิดได้ซ้ำๆซ้อนๆขนาดนั้นไอช็อตที่ตีครับเขาอาจจะลืมดู ride เราเหมือนกันก็ได้แต่ว่าไอช็อต Imperm ตอนแรกเนี่ยไม่เข้าใจนะว่าทำไปเพื่ออะไรอาจจะกดผิดจริงๆก็ได้ ก็ประมาณนี้นะก็มันก็มีเสียวๆกันบ้างนะเพลินไปหน่อยก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck Yubel เมื่อตะกี้นะครับก็น่าเป็น Yubel แบบตามสูตรแหละแต่ว่า42ใบนะต้องดูเขาใส่ใครมาเพิ่ม ใบแรกครับเป็นไดเวอร์นะไดเวอร์คู่แกมมาครับ Chaos Summoning แล้วก็ดอกบัวครับมัมมี่2แม็กซี่ แกมมาบีคอนนิ่ง แล้วก็เป็นอุลาระครับมีเป็นไอหมาแดงด้วย Yubel ล่างต้น1ครับแล้วก็สปีด3มีเป็น Yubel ล่าง2ด้วย วันฟวันครับแล้วก็พัดเก่านะฟิล ไอสปีดเกตครับ3เลยเพนนะเดี๋ยวนี้เขาใส่2ใบกันหมดแล้วมั้งที่ใส่แค่ใบเดียวมีแค่เซตแรกๆนะพอคนเริ่มรู้ทันเงี้ยก็ใส่2ใบมันก็ดีขึ้นเยอะแหละ ทีนี้2ครับชี้ดำ1แล้วก็ Imperm 3ครับ มีเป็นเอสเทปด้วยแล้วก็เป็น Eternal Favorite นะอันนี้คนก็ยังเล่นกันเยอะนะแต่ว่าถ้าจังหวะมันดีมันก็คงจะเก่งอยู่แล้วมั้ง เอ็กต้าครับก็เป็นพวก Yubel นะ3ตัวแล้วก็เป็นไอตัว Loving Defender ครับเคียวเจิน ไทฟอนครับก็เมื่อวานนะเอาเรื่องสุดๆไปเลย ไออามิลาครับมาฟ้า คอชีฟนักข่าวครับแล้วก็เป็นยามะ ลิตเติ้ลไนท์หมาแดงแล้วก็ พวกอพอลซ่ากับแอ็กเซโคดนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Yubel วันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ